เดี๋ยวไปตัดตัดพื้นหลังไม่ได้นะเว้ยแม่งไม่เห็นตัว
อ่าสวัสดีครับพี่ก้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ก้องพิภพเพชรยินดี
ครับ
มัจจุราชผยอง มาเป็นเทรนเนอร์ที่เพชรยินดีนานยังพี่
หกเจ็ดหกปีแล้วครับเจ็ด
พี่ก้องเลิกมวยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดก็เลิกเร็วจังเลย ต่อยมานานเนาะ
มัน
ต่อยมานาน
มัน นั่นด้วยครับมีปัญหาด้วยครับเลยเลิก
อ๋อเออก็ก็พอเลิกปุ๊บก็มาเป็นเทรนเนอร์ที่นี่เลย
ก็อยู่บ้านครับ
อ๋ออยู่บ้านก่อน
ครับ
เออเออ
ทำไร่ทำสวนอยู่บ้านแล้วก็
อยู่พักหนึ่ง
ครับ
เออแล้วก็มาอยู่นี่
มันไม่มันเศรษฐกิจไม่ดีครับก็เลย
เออ
มาให้ครูออสพามาเพชรยินดีครับ
ครับผมก็อยู่ยาวเลยทีนี้
ครับ
เออแล้วจับเป้าให้ใครบ้างพี่หรือจับหมดเลย
จับหมดทุกคนครับถ้า
ที่มีรายการเหรอ
ครับ
อ๋อก็เน้นทุกคน
ช่วยช่วยช่วยกันนะครับ
อืมเอ่อย้อนกลับไป ตอนหนุ่มๆหน่อยตอนสมัยชกมวยหน่อยครับพี่ก้องเคยเป็นแชมป์อะไรบ้าง
แชมป์ ร้อยยี่สิบสองปอนด์ลุมพินีครับประเทศไทย
ชนะใครจำได้ไหม
ชนะพรพิทักษ์ครับ
พรพิทักษ์เพชรอุดมชัย
ครับ
แล้วอะไรอีกฮะ
แชมป์ประเทศไทยครับ
แชมป์ประเทศไทยร้อยยี่สิบสอง
ร้อยสามสิบครับ
เอ่อสามสิบชนะใครฮะ
ชนะชาลีครับ
ชาลีสอชัยทมิน
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
แล้วก็ แชมป์ไม่รอบครับ
มวยรอบมาราธอน
สองสองรุ่นครับ
สองรุ่นรุ่นไหนบ้างฮะ
ร้อยยี่สิบหก
ชนะรอบรอบชิงชนะใคร
ชนะเอกสิทธิ์ครับ
เอกสิทธิ์สิทธิ์เกรียงไกร
ที่เกรียงไกรครับ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบป่ะ
ร้อยสามห้าครับ
สามห้า
ครับ
ที่แทงนพรัตน์ป่ะ
ครับ
แทงน็อกเลยนะ
ครับ
อ๋อโอ้โหก็ก็ถือว่า นี่เจ้าพ่อมวยรอบนี่ ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่พี่
แสนสองครับ
ไฟท์ไหนจำได้ไหมฮะ
ชกกับแสนชัยครับ
แสนชัยอ๋อแพ้หรือชนะไฟท์นั้น
แพ้แสนชัยครับ
อ๋อก็ก็ถือว่ารุ่นรุ่นเดียวกันอยู่ชกชกมาหมดละ
ครับพวก
พี่ก้องอัดมาหมดละ
น้องบีพวกวัชราชัยพวก
น้องบีวัชรชัย
เข้มพวก
เข้มสอเพลินจิตเอออนุวัฒน์คุณพินิจเลิศศิลา
อนุวัฒน์ เลิศศิลาครับ ครับ ครับ
แสงฮิรันเคยต่อยไหม แสงฮิรันด้วย
เคยครับ แสงรันยอดบัวงามพวก
แล้วบนอามโอ้ต่อยมาหมดละเออเออก็ เอ่อนักมวยที่เคยต่อยมาคิดว่าใครเก่งที่สุดแล้วพี่
ที่เก่งที่สุดก็ ก็
ในสายตาในมุมของพี่ก้องคิดว่าใครเก่งสุดที่เคยชกมา
ก็มี อัตชัยกับแสนชัยกับ
อ๋อซ้ายแต่ว่าพี่แพ้มวยซ้ายเหรอ
เปล่าครับอยู่ที่จังหวะครับที่จังหวะกันครับ
จุกจิกอะ อ๋อ
จังหวะเขาเร็วกว่าครับ
อ๋อแล้วมีไฟท์ประทับใจไหมพี่ไฟท์ไหนที่ที่คิดว่าประทับใจมากๆเลย
ไปที่ชนะน้องบีครับเพราะว่า
ทำไมอะครับเดิมพันเหรอ
ใครๆเขาก็อ่านสู้ไม่ได้ครับ
อ๋อโอ้ต่างศึกเลยนะตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นพี่ก้องก็ต่อยเดิมพันแบบเยอะๆเหมือนกันนะหลายไฟท์นะ
ต่อยกับคุณพินิจครับ
ผมพี่เดิมพันเท่าไหร่ฮะ
ข้างร้านครับ
โอ้แล้วมีอีกไหม
แล้วก็ หก เลี้ยวนาดครับ
เอลนาเท่าไหร่
บอวรันดี
เดิมพันเท่าไหร่ครับ
หกแสนครับ
อ๋อแต่กับคุณพินิจนี่เยอะสุดละ
ครับ
สองล้าน
ครับ
ซ้ายสะเดาเลย
ครับ
นะครับ มีเคยมีแบบไฟเจ็บหนักที่สุดในชีวิตไหม
เจ็บหนัก ต่อยกระดอกไม้ไฟครับ
เจ็บยังไงพี่
กับ โดนเตะขาครับ แกกระดูกแบบรุ่นพี่กระดูกแก
อ๋อโอ้เขาเขาอายุเยอะกว่านะ
ครับทีนี้ เราก็ได้แกเตะขาเพลินทีนี้เราได้โอกาสต่อยมาซ้ายหล่นชนะนอกแกครับ
อ๋อแต่เราก็เจ็บขาอ่าก็ก็ชนะมาได้
ครับ
เออก็ถือว่า
แล้วก็กับอนุวัฒน์ไฟต์นึงครับ ไฟต์แรกที่
โดนหมัดนะ
ไฟต์แรกครับ
โดนอะไร
ที่ โดนหมัดครับแลกกันอยู่ลุมพินีครับ
หลับเลยปะ
ตาปิดตาใต้ตาแตกครั้ง
แล้วอีกไฟต์หนึ่งที่ราชดำเนินไหมหรือไง
ครับ ตอนนั้นเขาได้ยอดมวยครับ
อ๋อเป็นไง
ตอนนั้นผมก็
แรกเลย
แลกเลยการแรกครับ
<laughs> หล่นเลย
ครับ
หล่นเลย
ครับ
นะฮะ นักมวยคนไหนที่เจอกันบ่อยที่สุด
ต่อยกับพี่โน่ครับโอโรวอลเพชรปูนครับ
จะกี่ไฟต์อะพี่
หกไฟต์ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้สองชนะสองเสมอสองครับ
เท่ากันหมดเลย
ครับ
เออเออก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆกับชีวิตการชกมวยตัวเงินแสนเป็นแชมป์
ครับ ครับผม ครับ
ก็ทั้งมวยรอบลุมพินีประเทศไทยมาหมดละตอนนี้ก็มาทำมวยค่ายเพชรยินดีนะฮะ
ครับ ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยพี่ติดตามค่ายมวยเพชรยินดีหน่อยฮะ
ก็ ฝากติดตาม ค่ายมวยเพชรยินดีครับ จะทำผลงานให้ดีครับ
ครับ
แล้วก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้ำเด็กในค่ายเพชรยินดีด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
จะทำมวยให้ดีที่สุดครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ก้องครับ
เออ แม่เออไป
มัจจุราชผยองครับก้องพิภพเพชรยินดีตอนนี้ก็มาเป็นเทรนเนอร์ที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับ ทำมวยรุ่นใหม่ๆน้องๆขึ้นมาครับทดแทน
แอปปังแอป แอปนี่มึงไปมึงไป มึงไป แอปนี่ยิ้มอ่ะยับต่อยท้องไปแอปนี่เอาแอปนี่ปั๊บปั๊บ แอปนี่พุ่งเลย นี่ เร็วเร็วเร็วเฮ้ยสอง เอ้ยเอ้ย